ซึ่งของที่ต่ายสั่งมาในวันนี้เนี่ยจะเป็นของที่จะเอาไปปลูก สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องพันนี Channel กับต่าย Unbox วันนี้นะคะต่ายอยากจะพาทุกคนนะคะ มาแกะกล่อง unbox ไปพร้อมๆกับต่ายนะคะ ไปลุ้นกันว่าหน้าตาของของที่ต่ายสั่งมาจะเป็นยังไงนะคะ เนื่องจากที่คลิปต่อไปนะคะ ที่ต่ายจะถ่ายเนี่ยเป็นคลิป 14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์นะคะต่ายจะปลูกดอกกุหลาบนั่นเอง ซึ่งของที่ต่ายสั่งมาในวันนี้เนี่ยจะเป็นของที่จะเอาไปปลูกกุหลาบนั่นเองนะคะ เราก็เลยอยากจะมาลุ้นกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ แล้ว 14 กุมภาพันธ์ไม่ใช่แค่วันที่ต่ายจะลงคลิปวันวาเลนไทน์เท่านั้นนะคะ ยังเป็นวันที่พันนี Channel นะคะ ช่องของต่ายเนี่ยครบรอบ 3 ปีที่ต่ายได้เดินทางมา ที่ต่ายได้ถ่ายคลิปมาทั้งหมดนะคะ ครบ 3 ปีแล้วนะคะ คลิปแรกที่ต่ายลงเนี่ยต่ายพาไปดูพรพนีรีสอร์ทนะคะ คลิปแรกเลยนั่นคือเปิดตัว 14 กุมภาเลยนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาพาทุกคนนะคะ ไป unbox ก่อนแล้วก็คลิปต่อไปเราจะไปปลูกกุหลาบและต้อนรับวันครบรอบ 3 ปีของช่องพันนี Channel แต่วันนี้ไป unbox กันก่อนเลย และนี่นะคะก็คือของทั้งหมด 3 อย่างนะคะ ที่ต่ายได้สั่งไปนะคะ วันนี้ต่ายจะมาแกะกล่องไปพร้อมๆกับทุกคนนะคะ ไปรอลุ้นกันค่ะว่าของทั้งหมดจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ของชิ้นแรกในวันนี้ที่เราจะแกะกัน นี่นะคะ นี่คือปุ๋ยนะคะ ที่เราจะเอามาปลูกน้องกุหลาบนะคะนี่ อันนี้คือปุ๋ย ที่เราจะโรยน้องกุหลาบนะคะ ทุกๆ 7 วันนะคะ สรรพคุณนะคะ ปุ๋ยกุหลาบนะคะบำรุงรากให้รากเยอะและแข็งแรงนะคะบำรุงต้นไม้และกิ่งให้โตเร็วและอวบอิ่มนะคะบำรุงใบและเร่งการแยกยอดของกุหลาบนะคะบำรุงดอกให้ใหญ่สม กับสภาพอากาศที่ต้นอยู่นะคะ ซึ่งสภาพอากาศที่นี่ก็ค่อนข้างร้อนมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ คิดว่าถ้าเริ่มลงกระถางแล้วเนี่ย จะให้น้องอยู่ในร่มก่อน ให้น้องโอเค แข็งแรงดีแล้วเราค่อยพาออกแดดนะ เพราะว่ามีผู้เชี่ยวชาญได้ บอกเราแนะนำเรามานะคะ อันต่อไป ไปลุ้นกันเลย นี่คือน้องปุ๋ยเป็นปุ๋ยคอกเขาเรียกว่าอะไรนะ ปุ๋ยมูลวัวเป็นปุ๋ยแบบ ที่มันเป็นมูลวัวนะคะเราก็จะเอามาผสมในดอกกุหลาบในกระถางของน้องนะคะ คืออันนี้มีผู้แนะนำมาบอกว่าให้ใช้ปุ๋ย มูลวัวในการ ปลูกน้องด้วยนะคะเราก็เลยถามว่าใช่แบบนี้ไหมเขาก็เลยบอกว่าใช่เราก็เลยสั่งเลยนะคะ ก็ผู้เชี่ยวชาญมีหลายคนมากเราก็เลยพยายามที่จะหยิบของแต่ละคนมาผสมกันนะคะซึ่งทุกคนก็แนะนำมาในแบบที่เหมือนกัน เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นทางที่ดีที่สุดเพราะว่า ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่า น้องกุหลาบจะชอบปุ๋ยมูลวัวมากที่สุดนะคะและอันต่อไปคือที่อยู่ข้างหลังต่ายเอง คือต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ย รู้สึกตกใจนิดนึงนะทุกคนเพราะว่า เราอะคิดว่ามันเป็นกระถางเล็กและคนที่สั่งเขาก็คิดว่ามันเล็กมาก แล้วเราก็ไม่ได้ถามผู้เชี่ยวชาญนะคะว่า กระถางที่เราสั่งควรจะเป็นกี่นิ้วสำหรับน้องที่เพิ่งเริ่มปลูกนะคะ เราก็เลยคิดว่าเราก็เลยให้เจ้าของต้นกุหลาบอีกต้นหนึ่งนะคะได้สั่งมาซึ่งมันใหญ่มากครั้งแรกที่เห็นคือเราคิดว่า <laughs> เป็นโถสุขภัณฑ์นะทุกคน แล้วเราก็มานั่งคุยกันมันก็เหมือนโถสุขภัณฑ์จริงๆวันนี้ก็เลยจะมา แกะนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง อ๋อเป็นแบบนี้ นี่นะคะทุกคนโอ้โห ดู แป๊บ อันนี้นะคะคือต้องถอยก่อนอะอันนี้คือกระถางที่เอาไว้ปลูกน้องคอนคอร์ดนะคะ ซึ่งใหญ่มาก แล้วก็อันนี้คือเป็นรูนะคะรูที่เราเอาไว้สำหรับ ระบายน้ำให้น้องระบายน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็ซื้อมาเผื่อช่วงหน้าฝนด้วยเพราะว่า หน้าฝน ต้นไม้จะเกิดปัญหา พวกน้ำมากมันก็จะชื้นเฉาตายนะคะเราก็เลย ซื้อแบบนี้กันมานะและนี่ก็คือของทั้งหมด3อย่างนะคะที่เราจะเอาไว้ปลูกน้องกุหลาบในคลิปถัดไปนะคะยังไงก็ฝากทุกคนนะให้กำลังใจแล้วก็ไปติดตามคลิปหน้ากันค่ะว่าเราจะปลูกน้องกุหลาบแบบไหนแล้วมันจะสำเร็จไหมนะคะก็ฝากทุกคนนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กำลังใจแล้วก็มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะว่าอยากให้ต่ายทำอะไรบ้างเพราะว่าเนื่องจากตอนนี้ต่ายมีหลายอย่างที่อยากทำมากๆนะคะแต่ว่าก็พยายามหาเวลาลงตัวอยู่นะคะก็จะพยายามทำคลิป ที่มันดูน่ารักน่ารักออกมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะกับพันนี Channel นะคะไปก่อนสวัสดีค่ะ